First I was afraid, I was petrified.
G D N A.
G D N A! Without you by my side. But then I spent so many nights thinking.
ช่วงนี้สนับสนุนโดย อัปสราสปา
เอาเลยค่ะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะกับรายการ G D N A นะคะพูดจาภาษาเกย์ค่ะยังอยู่กับพวกเขาทั้ง สิบเอ็ด คนนะคะแต่ว่าก่อนอื่นเลย ตอนนี้นะคะเราต้องมาขอย้ำสักสักหน่อยสำหรับนะคะสายโฟนอินนะคะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้โทรเข้ามากันเยอะๆค่ะ เพราะว่าสายไหนนะคะที่ถูกใจพิธีกรของเราทั้ง สิบเอ็ด คนเนี่ยจะได้รับนะคะในส่วนของบัตรสปาจากอัปสราสปานะคะถึง สอง รางวัลด้วยการแจกกันไปเลยค่ะนะคะโทรมาเลยค่ะ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด หก นะคะศูนย์ ห้า ห้า สองถึงห้า สี่นะคะอ่าโทรกันมาเยอะก็แล้วกันค่ะอ่ะ เดี๋ยวตอนนี้ค่ะมีสายเข้ามาด้วยเนี่ยเดี๋ยวรับสายก่อนละกัน สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคุณป๊อปครับ
อะไรนะคะ
ป๊อปครับผม พี โอ พี
ป๊อป ป๊อป ป๊อปอยากคุยกับพิธีกรคนไหนเป็นพิเศษคะ
ยังไม่เห็นคุยเลยคน ถ้าถ้าอย่างนี้มันจะกลับด้านเนาะ ขวาสุดอะครับแถวแถวหลังอะฮะ
ขวาสุดทางไหนเอ่ย
แถวหลังคุณบอย
คนนี้ป่ะ
แถวหลังคุณคุณคุณเลิฟอะฮะอ่าฮะใช่ใช่ใช่
คนใส่แว่นแดงนี้ป่ะคะ
ไม่ใส่แว่นอะคนเนี้ยฮะที่กล้องโคสอยู่อะฮะ
อ๋อ ป๊อป ป๊อปอยากถามอะไรจ้าอุ๋ยคะ
อยากถามว่าทำไมเขาถึงเป็นเกย์อะ
อ้าว
ผมบอกตั้งแต่ผมเป็นเกย์
อ่า
รู้ได้อย่างไร
หรอไม่ไม่มาอยู่ในหมู่เหล่าตรงนี้ไงก็เลยคิดว่าเป็นหรือเปล่า
อ่า
แข่งเขายังไม่ได้พูดเลยอะฮะ
ก็คือสังคมนะครับ มันต้องอยู่รวมกันมันถึงจะมีความสุขนะครับ
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
สรุปก็คือไม่ได้เป็นเกย์ทั้งหมดใช่ไหมฮะพิธีกร
ให้เดาให้ลองเดี๋ยวคนนี้คนนี้ไม่ได้เป็นนะเนี่ย
อ๋อมีผู้หญิงด้วย
นี่
ใช่มีมี
ผู้หญิงคนยกมือผู้หญิงคนยกมือ
มีทุกเพศเลยครับ
นี่ก็นี่ก็ไม่ได้เป็นนะ นี่เป็นผู้หญิง
ป๊อปนี่แสดงว่าป๊อปเพิ่งเปิดรายการมาดูใช่ไหมคะเนี่ย
เขาดูตั้งแต่เทปเมื่อกี้แล้วครับ
อ๋อเห็นป๊อปไม่เห็นถึงว่าทำไมป๊อปไม่เห็นผู้หญิงงงไงคะ
เห็นมีแต่คนกลางพูดเมื่อกี้ใส่สีสีเขียวปะ
อ๋อ ที่นั่งแต่ข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
โอเค
ครับผม
เซค่ะ
ป๊อปมีอะไรจะถามอีกไหม
อ๋อไม่มีถามก็คือบอกว่าอ่ารู้สึกดีใจที่มีรายการแบบนี้ แล้วก็มีพิธีกร อย่างน้อยเราก็เป็นเกย์คนหนึ่งเนาะก็มีพิธีกรที่เป็นตัวแทน แล้วก็เหมือนเป็นตัวอย่างให้กับประชาชนรุ่นน้องๆเนอะให้ปฏิบัติในทางที่ถูกต้อง
อ่า
ยินดีครับ
โอเคค่ะ
มองในเหล่าไม่ดีซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคจะติดตามรายการนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ ขอเมาส์ขอเมาส์อย่างเงี้ยก็เป็นตัวอย่างคือแบบจริงๆรายการเราที่มีมาเนี่ยนะอีกประเด็นหนึ่งคือบางทีอะอย่างสมมติส่วนตัวก้องเองเราก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่เราก็ยังต้องใช้ชีวิตกับทั้งผู้หญิงและผู้ชายจริงๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเออเราก็จะมาดูว่าแบบทำยังไงบ้างตอนนี้มีสายก่อนใช่ไหม
อ่ะ อืม อ่า อ่าเดี๋ยวรับสายก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
รับสายก่อนนะ
สวัสดีครับ
ค่ะแหมเสียงแมนมากเลยนะ เดี๋ยวมีแถวนี้มีคนแอบกรี๊ดชื่ออะไรคะ
ชื่อเต๋อฮะ
เต๋อ
ครับ
เต๋ออยากถามอยากถามพิธีกรคนไหนเป็นพิเศษปะคะ
คืออยากจะ
ฮัลโหล
อยากจะบอกว่าเอ่อน้องคนเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ได้เป็นเกย์อะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ว่าน้องเป็นนะ
ว้ายจ้าอุ๋ยจ้าอุ๋ยแก้ตัวหรืออธิบายอะไรสักนิดนึง
จ้าโอ๋ยครับ
อืม
พี่ว่าเป็นนะเพราะว่าบอกว่ารายการนี้เป็นกูรูเรื่องเกย์ใช่ปะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่เป็นเนี่ยจะมารู้เรื่องชาวเกย์ได้อย่างไร
อ๋อเอาตาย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 
อ่า
คือคือคือคิดว่าถ้าเป็นอยู่สองอย่างนะถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่มเกย์เนี่ยถ้าไม่เป็นเกย์ก็คงเป็นอ่าผัวของเกย์อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย พี่เต๋อ พี่เต๋อคิดว่าเป็นผัวใครคะ
อะไรนะฮะ
พี่เต๋อพี่เต๋อคิดว่าน้องเจ้าอุ๋ยเขาเป็นผัวของใครคะ
ที่เป็น
คงจะไม่เป็นผัวใครๆในตรงนี้นะฮะเพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นเพื่อนสาวกันทั้งหมดนะฮะ
อ่า อ่า
อ๋อ จริงหรือเปล่าวันนี้
ก็ ก็น่าจะสนุกดีนะฮะรายการนี้ถ้าเกิดว่าเออดำเนินรายการดีๆแล้วก็นำสาระดีๆมาบอกเล่าให้กับเอ่อกลุ่มชาวเกย์แล้วก็บอกข้อมูลดีๆในการใช้ชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตการเป็นเกย์เนี่ยนะฮะ
พี่เต๋อแอบ แอบถามหน่อยว่ารอบกายพี่เต๋อเนี่ยมีคนเป็นเกย์เยอะไหมอะ
ค่ะ
อะไรนะฮะ
รอบกายรอบข้างรายล้อมเนี่ยมีคนเป็นเกย์มากน้อยแค่ไหนอะครับ
เออรอบกายรอบรายล้อมที่อยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะคะก็จะมีเพื่อนที่เป็นเกย์เพื่อนในในกลุ่มนี้ก็ร้อยละเก้าสิบแล้วก็จะเป็น
อืม ร้อยละเก้าสิบ
นางชะนี
โอ้
หมีหมอยทั้งหมดนะฮะ
<laughs> เดี๋ยว
ชนีเลยนะชนีเลยนะ
จะนีอะไรนะ
ชะนีเลยนะ
ชนีเลยนะพี่ขออีกที
ชะนีหมีหมอยฮะ
ชนีมีหอย
อ๋อ
หมีมอยอ่ะหมีมอย
หมีม
อ๋อมีมอยมี
ชะนีหมี
อย
มอย
มอย
แล้วแล้วมีแล้วมีเพื่อนแบบ
สับเซเจเลิศ
ผู้ชายจริงๆอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
ผู้ชายจริงๆก็มีค่ะผู้ชายจริงๆก็มีแต่ว่าคือเราเราอย่างที่เพื่อนที่คบกันในกลุ่มเพื่อนที่ที่เป็นผู้ชายจริงๆเนี่ยเออเขาก็ให้เกียรติเราเพราะว่า เราคือเราพยายามคบกับผู้ชายคนที่เข้ากับเราได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปคบกับผู้ชายที่แบบว่าเออเขาไม่เข้าใจในกลุ่มคนที่ กลุ่มเกย์อะไรอย่างเงี้ยคือคบไปก็ไร้ประโยชน์เราไม่เพราะฉะนั้นเราก็คบคนที่เออเขาเข้าใจเราดีกว่าเพราะทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
นี้การทำงานหรือว่าอย่างเงี้ยการทำงานไม่ว่าจะเป็นงานรูปแบบไหนก็แล้วแต่ก็คือต้อง อ้อมล้อมไปคน เราคนที่มีความสามารถอย่างพวกเราทั้งนั้นนะฮะ
ใช่โอ้เห็นด้วย เห็นด้วยเลย เพราะว่าบางทีเวลาเราไปอยู่
เหมือน ประมาณว่าสายนี้จะโดนใจพิธีกรนะ
เออบางทีผู้ชายจะคิดว่าเราต้องจะกินเขาอย่างเดียว
เออ
เราก็อยากจะบอกว่าว่าไม่
ดูเลยว่าหนังหน้าอย่างเงี้ยไม่กิน
ถูกถึงเราไม่สวยเราก็เลือกใช่ไหมคะพี่เต๋อ
ใช่ก็หมายถึงว่าการที่คุณเปลืองเรามีเพื่อนผู้ชายเข้ามาในชีวิตเราเนี่ย เราอย่าไปจ้องว่าเอ้ยเพื่อนเราน่ากินอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราจะไม่มีเพื่อนชายนะฮะ เราก็เปิดโอกาสให้เพื่อนชายเข้ามาในชีวิตเราบ้าง
แต่แบบก็ต้องดูด้วยว่าผู้ชายบางคนน่ะคือแบบรังเกียจแบบเราหรือเปล่า
อืม
อ่าใช่แต่จริงๆแล้วผู้ชายเขาก็ไม่รังเกียจเกย์หรือว่าชาวสีม่วงหรอกนะฮะ
อ่ะโอเคค่ะพี่เต๋อ
ยังไงก็ยินยังไงก็แสดงความยินดีกับรายรายการนี้ด้วยนะคะที่สนับสนุนให้เกย์ครองเมืองครับ
พี่เต๋อครับพี่เต๋อพรุ่งนี้นะครับสามทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนยังไงมาอยู่เป็นเพื่อนกับพวกเราอีกครั้งนะครับ
โอเคสายเลยไปแล้วค่ะ
มาเร็วไปเร็ว
อ่ะอย่าลืมนะคะหลายคนนะคะมีคำถามมาเยอะแยะเลยค่ะนะคะกับเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงมีรายการนี้เกิดขึ้นบอกไว้สักนิดนึงค่ะเรามีหัวข้ออย่างที่บอกไปแล้วนะคะนั่นก็คือนะคะอย่างที่ถามคุณผู้ชมไปทางบ้านแล้วว่า คนรอบๆตัวคุณเนี่ยมีใครที่เป็นเกย์บ้างนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ในปัจจุบันนี้เขาเริ่มเปิดเผยกันมากขึ้นค่ะจึงก่อให้เกิดรายการ G D N A อย่างนี้เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราไปรับสารก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผมชื่อหม่อนนะครับ
ค่ะ
ครับก็อยากถามพี่คนเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
คนคนไหน
คนที่
คนไหนคะ
ตอบว่าไม่ได้เป็นเกย์ครับ
เจ้าอุ๋ยเหรอคะ
ครับผม
อ่ะเจ้าอุ๋ยขายดีจังเลยนะคะเจ้าอุ๋ย
ใช่บังเอิญว่าคือมีมีคนนึงที่เราแอบชอบอยู่นะครับแล้วเขาก็คือผมเป็นเกย์เนี่ยแต่เขาบอกว่าเขายังไม่เป็นเกย์หรอกเขามั่นใจ
อ๋อ
ลักษณะเดียวกันเลยแบบนี้เลยอะครับก็เลยว่าเออเขาก็น่าจะเป็นนะความรู้สึกของผมอะครับคือบุคลิกเขาโอเคทั้งหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมได้หมดอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเขาก็เลยตัดสินใจอยู่ ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือเป็นเกย์ดีแต่เขายังไม่ได้เป็นเกย์เขาบอกอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากถามแนวทางของคุณจ๊ะอุ๋ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจ๊ะอุ๋ยค่ะ
จะทำยังไงให้เขามาเป็นเกย์ให้ได้ครับ
ว้าว
ไม่ได้ก็จะเอาเลย
ต้องเล่นของแล้วมั้งอย่างนี้ต้องเล่นของ
อ่ะเดี๋ยวให้จ๊ะอุ๋ยตอบ
ผมว่าน่าจะจะขึ้นอยู่กับการดำเนินชีวิตเขามากกว่าเราจะไปบังคับเขาไม่ได้ครับก็คือเราใช้ระยะเวลามาพิสูจน์เขาดีกว่าว่าเขาจะรู้ถึงจิตใจตัวเองมากแค่ไหนถ้าเขาไม่ได้เป็นก็อย่าไปบังคับเขาเลย
ก็วางยานอนหลับ
ถ้าเขากำกำกึ่งกึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่คือตอนนี้คือผมผมผมสงสารเขาไงครับว่าคือผมเปิดตัวว่าผมเป็นถูกไหมครับแต่เขาไม่ยอมเปิดตัวแต่เรามองออกว่าเขาต้องเป็นคือแต่ไม่รู้ว่าอ่านลักษณะเหมือนคล้ายคุณเจ้าอุ๋ยนั่นแหละครับแต่หมายว่าเขามากกว่านึกออกไหมครับผมเลยคิดว่าเขาน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นผมอยากเปิดทางสว่างให้เขาว่าเขาไม่ต้องเป็นไปทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เอางี้
ประมาณนั้น
ชวนเขามามามาดูรายการของเราดีกว่า
อะไร
G D N A
อืม
อ่าฮะ
น่าน่าจะช่วยช่วยช่วยได้เยอะเนาะ
อืม
คือพี่อ่าฮะ
แล้วโทษนะครับ แล้วตอนนี้สถานภาพในการคบกันนี่คือเป็นเป็นเพื่อนสนิทกันปกติใช่ไหมครับ
ปกติครับเป็นเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็คือก็ไม่ได้ยินนะครับ
อ่า
หมายถึงว่าตอนนี้สถานภาพในการคบกันนี่ก็คือเป็นเพื่อนกันปกติใช่ไหมครับ
อ๋อปกติครับคุยโทรศัพท์กันปกติอะครับ ไม่มีอะไร
อืม
ก็จะให้กำลังใจกันคือเขาเขาเป็นพนักงานนะครับ แต่ผมเป็นระดับเซลล์อีกแบบหนึ่งก็คือจะคุยกันระดับให้กำลังใจกันเหมือนหัวหน้ากับลูกน้องมากกว่า
อ่าฮะ
แต่เรามองออกว่าเขาอะน่าจะเป็น
เอาเอาอย่างนี้ดีไหมครับ เพื่อการใช้ชีวิตที่ทำให้สบายใจทั้งคู่ ลองเอาเรื่องเพศวางไว้ข้างหลัง คิดว่าเฮ้ยเราคุยกับเขาแล้วเรามีความสุขเขาคุยกับเราแล้วมีความสุข เราก็คุยกันไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งในอนาในอนาคตถ้ามันใช่เนี่ยเดี๋ยวมันก็ใช่เอง อย่าอย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์หรืออย่าไปคาดหวังหรืออย่าไปคิดว่าเขาใช่ไม่ใช่ เพราะว่าการรอคอยเนี่ยมันคือสิ่งที่การมันทำให้เราเจ็บปวด เพราะว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาไม่ใช่ขึ้นมาเนี่ยเราก็จะรู้สึก fail นะครับ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเอ่อ fail fail แปลว่ารู้สึกผิดหวังเออฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยวันนี้เราตื่นมาเราได้คุยกับเขาเขาคุยกับเราเราเราทั้งสองคนมีความสุข
อ่าฮะ
ผมคิดว่าแค่เนี้ยพอละแล้วสมมุติถ้าวันข้างหน้า เราทั้งสองคนจะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีดีกว่าไหมครับ
ทั้งสอง
ครับ
ทั้งสองคนทั้งสองคน
เขา
เราทั้งสองคนโอ้จะจีบลูก
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าคือประเด็นนี้เนี่ยก็ก็เคยเป็นเหมือนกัน
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่า
จะเป็นตุ๊ด
ต้องไม่ต้องยอมต้องต้องยอมรับก่อน
เล่าประสบการณ์
เออใช่
ลองเล่าประสบการณ์
เพราะว่าต้องยอมรับก่อนว่ากุลเกย์ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนมากนะครับจะชอบเข้าข้างตัวเองว่าคนอื่นเขาเป็นเหมือนเราอ่าซึ่งผมก็เคยเจอประสบการณ์นี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาชอบผู้หญิงเพื่อนผมอ่า
อ่า
เออเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอออย่าไปคาดหวังดีกว่า และอย่าไปอย่าไปตั้งคำถามว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นเนาะเอาเป็นว่าคุยกันแล้วมีความสุขแค่เนี้ย happy แล้ว
ครับยังไงก็เดี๋ยวผมจะชวนเขามาดูรายการนี้แล้วกัน
อ่า
จะได้โอเคเปิดเปิดประเด็นไปเลยใช่ไหมครับ
คือถ้าเขามาดูแล้วเขาค้นพบ มันก็เป็นผลประโยชน์ต่อคุณทั้งสองอ่า
โอเคครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ สวัสดีครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสายนะคะที่มีคำถามดีๆนะคะมาตามาถามเราพิธีกรของเราค่ะ อย่าลืมนะคะใครนะคะที่มีคำถามเด็ดโดนใจพิธีกรของเราทั้ง สิบเอ็ด คนนะคะจะได้รับของรางวัลนะคะนั่นคือนะคะบัตรสปานั่นเองนะคะถึง สอง รางวัลด้วยกันค่ะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้มีอีกสายหนึ่งใช่ไหมคะเดี๋ยวรับสายก่อนดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
กราฟครับ
ฮะ
อะไรนะคะ
กราฟครับชื่อกราฟ
กราฟ
น้องกราฟ
อืม
กราฟโด่งหรือกราฟต่ำครับ
<laughs> ตอนนี้คงต่ำหนูนะ อ่ะกราฟอยากถามพิธีกรคนไหนเป็นพิเศษคะ
ค่ะเออไม่ได้ถามได้ไหมครับ แต่เปลี่ยนเป็นขอแสดงความยินดีกับพี่ๆทุกคนนะครับที่ได้ออกรายการที่ทำให้รายการอย่างนี้มีเกิดขึ้นในประเทศไทยอะครับ
เย้ ค่ะ
เพราะรอมานานแล้วที่จะมีรายการอย่างนี้ครับ
อ่า
ยินดีครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมมาดูเรานะทุกๆวันเลยเสาร์อาทิตย์ชวนเพื่อนๆมาเป็นอ่าแฟนคลับของเราเยอะๆเลยนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะ add เข้าไปใน Facebook ด้วย
อ่า
เฟซบุ๊กอะไรเฟซบุ๊กอะไร
นะคะเฟซบุ๊ก
ไม่บอกได้ไหมครับให้เป็นลุ้นเอาเอง
อ้าว
ของรายการเราอ่ะเดี๋ยวพี่บอกแล้วกัน ถ้าน้องกาวไม่อยากบอกนะ Facebook ของเรานะ facebook dot com slash gdna นะครับ tv ง่ายๆ แค่นี้เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือเข้ามาจอยกับเราหรือเข้ามาเป็นแฟนๆโอ้ยชอบพี่คนนู้นคนนี้ทำไมคนนี้น่ารักจังผิวดีดีขาทำไมถึงสวยขนาดนี้นะฮะเออไปต่อไม่ถูกเลยะ
เว็บไซต์ด้วยเว็บไซต์ด้วย
เว็บไซต์
ก็เห็นพี่ๆน่ารัก
g d n a dot com นั่นเองครับผม
อะไรนะเขาฟังไม่รู้
ก็เห็นพี่ๆน่ารักทุกคนนะครับ ไม่มีคนไหนไม่น่ารัก
โอ้ย
ตายแล้วน่ารักน่ารัก โอ้โหนะฮะรับรองว่าน่าสนใจนะครับ
อ่ะนะคะสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ได้ด้วยนะคะกับ ดับเบิลยู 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 ดอท จี ดี เอ็น เอ ดอท คอม นั่นเองนะคะ นอกจาก Facebook ยังมีเว็บไซต์ด้วยค่ะ สามารถคลิกเข้าไปได้อ่ะมีคำถามอะไรอีกไหมคะ
เออกราฟมีอะไรถามพี่ๆว่าครับ ถามเรื่องว่าถ้าแฟนของพี่คนใด
อ้าวหาย
อ้าวฮัลโหล
สายหลุด สายหลุด โอเค
โอ้ยกำลังจะถึงจุดแบบ
ไม่เป็นไรค่ะน้องกาวเดี๋ยวโทรมาใหม่ก็แล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งสายแหมเรียกได้ว่าฮอตมากๆเลยนะอ่ะไปรับอีกหนึ่งสายแล้วกัน สวัสดีค่ะ